นะ อ่าแต่อธิบายชาติต่อก็ทวนตั้งแต่ชาติห้า ของพระพุทธเจ้าก่อนทวนจะไม่ขยายความมากนัก บอกตัวพยัญชนะและก็ เติมความ ความหมายเล็กๆน้อยๆชาติห้าของพระเจ้าก็มีชาติ สัญชาติโอกันติ นิพพัตติ อภินิพพัตติ นะนี่ห้าชาติที่พระเจ้าตรัสไว้ นะอาตมาจำไม่ได้ว่าในพระไตรปิฎกเล่มเล่มสิบหกนี่แหละ
ข้อเจ็ด
อันในข้อเจ็ดเล่มสิบหกข้อเจ็ดนะ ซึ่งจะต้องใช้ นะในการอธิบายเรื่องชาติเรื่องภพเรื่องอะไรท่านขยายความไปในเล่มสิบหกนี่ในปฏิสมุปบาทนะ ทีนี้ ชาติอีกอันหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้แปลนิดหน่อยความเกิดชาติ ก็คือความเกิดทั่วไปรวมหมดเลยคำว่าชาติเนี่ยทุกอย่าง ชาติปิทุกขา ชาติหรือชาติปิทุกขาชาติทุกอย่างก็เกิดชาติทุกอย่างไม่ว่าจะชาติอะไร นะเรียกว่าชาติหมดของพระเจ้าเนี่ยอธิบายความชาติของพระเจ้าซะก่อนอันนี้ข้างบนของอาตมาเนี่ยเอาไว้ ความเกิดของชาติสองความบังเกิดอันนี้ทางพยัญชนะนี้ของพระไตรปิฎก นะ พระไตรปิฎกเนื้อความท่านแปลไว้ว่าความเกิดชาติท่านแปลว่าความเกิด สัญชาติท่านแปลว่าความบังเกิด สามโอกันติท่านแปลว่าความหยั่งลง แล้วอันที่สี่นิพพัตติท่านแปลว่าเกิดเฉยๆนะ เรียกว่าฝากไว้ให้คิดเลยเกิดเฉยๆนะ แค่จะบอกว่าเกิดเฉยๆเนี่ยมันก็เป็นคำกริยาความเกิดมันก็เป็นคำนามเท่านั้นเอง นะ อันที่ห้าไปเลยเกิดจำเพาะ อาตมาเห็นใจนะเห็นใจท่านแปลเพราะว่าท่านไม่มี สภาวะ ไม่มีสภาวะของนิพพัตติอภินิพพัตติแต่อาตมามีสภาวะเพราะอาตมาเป็นพระอรหันต์ นะนี่ก็พูดเฉยๆหน้าตาเฉยนะนะ อาตมาเป็นพระอรหันต์อาตมาก็ต้องรู้ความเป็นจริงพวกนี้ถ้าไม่รู้ความเป็นจริงพวกนี้ ไม่มีสภาวะพวกนี้อาตมาจะเป็นอรหันต์ได้ไงเพราะอาตมาเป็นอรหันต์อาตมาจึงอธิบายชาติสัญชาติโอกันตินิพพัตติอภินิพพัตติได้ มันเป็นความเกิดห้าอย่างนี้คืออะไร ความเกิดชาติก็ความเกิดทั่วไปรวมทั้งหมดเลยเป็นคำกลางๆทั้งหมดความเกิดชาติ ส่วนสัญชาตินั้นเป็นความเกิด ที่ประกอบด้วยสัญญาเก่า ประกอบด้วยสัญญาเก่าเอามาใช้ คนที่มีสัตว์โลกตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานจะมีสัญชาติ จะมีความรู้ตามสัญชาติเรียกรวมว่าเป็นสัญชาตญาณ พยัญชนะว่าสัญชาตญาณคือความรู้ญาณคือความความรู้ตามเก่า ตามสัญญาเดิมความจำเดิมคลังความ เกิดของตนเองได้สะสมมาเดิม ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานก็มีสัญชาตญาณ คนก็มีสัญชาตญาณ ยิ่งเป็นอาริยะบุคคลก็ยิ่งมีสัญชาตญาณที่ระลึกเอาสัญชาติเก่าความเกิดเก่ามาใช้ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอาเอาอธิบายไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันสองสามโอกกันติคือการเกิดในปัจจุบันทุกปัจจุบัน การเกิดนั่นก็คือกรรมกริยากายวาจาใจ เมื่อเกิดกรรมกายกรรมเกิดวจีกรรมเกิดมโนกรรม กรรมนั้นๆก็จะยังลงสู่ความเป็นปึกแผ่นของชาติ หรือความจำ ความจำที่เป็นสัญชาติเนี่ย มันจะยังลง ในโลกียะ มันก็มีความเกิดใหม่ เรียกว่าความเกิดของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเหมือนกันแต่เขาไม่รู้แต่มันก็อย่างลง อย่างลงแล้วมันก็ตกผลึกสั่งสม เป็นสิ่งที่เป็นสัญชาติหรือความจำอยู่ในคลังความจำของโลกียะก็เป็นก็ลงเหมือนกันของโลโลกุตระก็อย่างลงเหมือนกันแต่โลกียะเขาแยกไม่ออกเขาไม่รู้ว่าไอ้ที่ชาติอันนี้เนี่ย ควรจะผนึก หรือ ควรให้มันเกิดไหม คุณเป็นโลกียะคุณยังไม่มีไม่หมดกิเลสกิเลสมันพาเกิดมันก็เกิดอันนั้นออกมาให้เป็นของคุณ มันก็เป็นกรรมมัสกะเป็นกรรมเป็นของของคุณและมันก็ผนึกลงไปเป็นกรรมทายาทของคุณ คุณจะต้องเป็นมรดกของคุณคุณจะต้องรับมรดกนี้ มันคุณจะต้องรับเป็นทายาทของกรรมของคุณเอง กรรมทายาทและกรรมนี่แหละจะพาคุณเป็นคุณไปกรรม มโยนิ และก็ตกผลึกลงไปสั่งสมเป็นเป็นพันเป็นตระกูลเป็นเผ่าเป็นพันเป็นกรรมพันธุและคุณก็จะได้อาศัย กรรมนี้กรรมปฏิสรโนไป ถ้าคุณไม่สามารถแก้กรรมนี้เป็นโลกีโลกีก็คุณจะต้องได้อาศัยโลกีถ้าโลกีชั่วคุณก็ได้อาศัยชั่ว แล้วก็หลงผิดว่าชั่วเป็นดีคุณก็สั่งสมชั่วไปเรื่อยๆแต่จนรู้ว่าโอ๊ยไม่ควรเอาสั่งสมชั่วต้องสั่งสมดีคุณก็เป็นอริยะขึ้นมา หรือว่าเป็นกัลยาณชนเป็นผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วแล้วก็ละชั่วประพฤติดีขึ้นมา ถ้าเป็นโลกุตระถ้าเป็นอริยะแบบโลกุตระ ก็ยิ่ง ชั่วดีของโลกก็ทำดี แต่ไม่ติดยึดดีแต่ต้องทำสั่งสมลงไปเหมือนกัน ทำแบบโลกุตระจิตคือเป็นนิพพัตติ นิพพัตติคือการเกิดที่มีญาณปัญญา มีอัญญธาตุแล้วเป็นอัญญาเป็นปัญญาเพราะฉะนั้นการเกิดที่มีอัญญามีปัญญาที่เป็นโลกุตระเนี่ยทำให้เกิดคุณธรรมโลกุตรธรรม สั่งสมลงสั่งสมลงสั่งสมลง ในขณะสั่งสมนิพพัตติการเกิดใหม่เป็นอาริยะสูงขึ้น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 นี่แหละคือนิพพัตติเป็นการเกิดเป็นชาติที่เป็นโลกุตรธรรม อภินิพพัตติก็คือ เป็นการเกิดทางโลกุตระยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเจริญขึ้นอภิยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนถึงที่สุดเป็นตัวที่ห้านี่มีตั้งแต่เป็นอินทรีย์จนถึงพละ เป็นอินทรีย์เป็นพลัง ของโลกุตรธรรมของคุณสั่งสมคุณซึ่งตามฐานะของมรรคจนเต็มเป็นผล เป็นผลที่เต็ม ก็เรียกว่าอภินิพพัตติ จบเป็นโสดาบันก็จบกรอบหนึ่งเรียกว่าอภินิพพัตติของโสดาสกิทากรอบหนึ่งก็เรียกว่าเป็น ระดับหนึ่งของสกิทาสกิทานี่อธิบายยากเพราะไม่ได้ตัดรอบทีเดียวถ้าไปตัดรอบของสกิทาปั๊บก็เข้าสู่อนาคา นะก็เกณฑ์ เคิร์ฟมันตัดตรงนั้นซึ่งอธิบาย สกิทาเนี่ยอธิบาย แล้วมัน มันเป็นต่อเนื่องไป เนี่ย ยาวนะจนกว่าจะหมดกามภพ ก็ตัดเข้าไปสู่ อนาคามีก็หมดละกามภพเหลือแต่รูปภพรูปภพซึ่งมันเป็นพลังงานอ่อน มันจะไม่เกิดออกมาทางนอกเลยอนาคามีงี้เป็นต้น นะแล้วก็ล้างรูปภพของตนเองของอนาคามี จนหมดรูปภพแล้วจึงจะล้างอรูปภพที่เหลือ หมดอรูปภพก็เป็นอรหันต์เป็นวิภวะภพหรือ มีความจริงของจิตที่บริบูรณ์ แม้จะเรียกความจิตที่เป็นความต้องการเป็นความปรารถนาก็เป็นความปรารถนาหรือต้องการ ของ วิภวะของความหมดภพหมดชาติแล้ว จึงวิภวะ ตัณหาจะเรียกว่าตัณหาก็ตามอย่างพระพุทธเจ้าก็มีวิภวะวิภวะตัณหา ตอนแรกๆในคนก็เล่นงานอาตมาอาตมาก็บอกอาตมาไม่ตกใจแล้วอาตมาพูดถูกคุณไม่รู้ทันไม่รู้เท่าที่ความรู้ของอาตมามี คุณก็ว่าไปจะไม่รู้เขาตำหนิเขาจะด่าว่าเขาก็ว่าอาตมาได้เพราะเขาไม่รู้แต่อาตมามั่นใจว่าอาตมาไม่ได้พูดผิดคือความปรารถนาความอยากความต้องการ ธรรมดานี่แหละในพูดภาษาไทย ความอยากความต้องการความประสงค์ ให้เป็นเช่นนั้นไป แต่เป็นเช่นนั้นน่ะมันไม่มีกิเลสไม่มีภพมีชาติเป็น ตัณหาอุดมการณ์ เป็นตัณหาปรารถนาดีที่ตัวเองไม่มีกิเลสตัณหาเพื่อตน มีแต่เพื่อผู้อื่น อย่างบริสุทธิ์ใจและมีความรู้กำกับ นะบริสุทธิ์ใจและมีความรู้กำกับ ก็ทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆพระพุทธเจ้าทำงานสร้างศาสนา มารมา อาราธนาตายสิบรรลุแล้วนี่ตาย พระพุทธเจ้าบอกโอ้ยเรายังไม่ตายมาร มันก็เป็นตัณหาบอกเฮ้ยไม่เอาไม่ตายอ่ะฉันอยากจะทำงานต่อต้องสร้างศาสนาพุทธให้แข็งแรงมั่นคงมี สมาชิกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแข็งแรงสร้างศาสนาต่อไป ให้ยาวนานจนกระทั่งหมดกัปของเรา อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็เป็นรายละเอียดที่อาตมาพูดอาตมาอธิบาย ตามภูมิรู้ของอาตมาในฐานะโพธิสัตว์ระดับเจ็ด มีความรู้ประมาณนี้จริงใจตามภูมิอธิบายไปนะเพราะงั้นใครจะฟังแล้วมีปฏิภาณเข้าใจว่าจะรู้ว่าอ๋อ อาตมานี่เป็นคน คนมีอะไรอยู่นะ นะ แล้วพูดทุกอย่างเนี่ยพูดตรงพูดถูกไม่ได้พูดและเล็มเรียบเคียงมีแต่พูดพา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 จนได้ฉายาว่าขวานจักตอก อาตมาเนี่ย ก็มีสองฉายาหนึ่งขวานจักตอกสอง สายฟ้าในวาทะ มีคนให้ฉายาอาตมาตั้งแต่ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้ว เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจแล้วคนที่ให้เขารู้แล้วก็รู้แล้วคนที่ใหม่ๆเขาก็ไม่มาตั้งตึงอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องตั้งอะไรก็ได้ นะอาตมาก็ทำงานนี้ไปแล้วก็เจตนาเพราะอาตมารู้จริงๆเลยว่าในความเป็นคนเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเท่าจะมาได้โลกุตตรธรรม นอกนั้นมีแต่เป็นไปทางโลกียะ ก็แหละล่าลาภ และมาเสพสุข เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าถึงบอกสุดยอดนี่คือไม่มีสุข หมดสุขหมดทุกข์ และสุขทุกข์นี่แหละเป็นคู่เทวะคู่ที่ยอดเยี่ยมที่สุด มันต้องดับสุขหรือดับทุกข์มันอันเดียวกันแกะไม่ออกเลยถึงอาตมาสมมุตินี่มันดีมากเลยบอกอ้าวคุณเอาอันนี้ไปเผาทิ้งเนี่ยกระดาษหน้านี้เนี่ยเอาไปเผาทิ้ง อ่าเอาไปเผาเสร็จ เสร็จแล้วพอเผาอะไรเสร็จบอกเอ้าเอาหน้าที่เหลือมาที่เอ้าจะเอาหน้าที่เหลือมาได้แล้วไงเรานาย ก็ให้เอาไปเผาอ่ะ เผาก็ให้เผาหน้าหนึ่งอ่ะอีกหน้าหนึ่งก็ต้องเอามาสิบอกนายไปเผาเองเหรองั้นอ่ะ มันก็ต้องตอบนายอย่างเงี้ย มันจะแยกออกได้ยังไงล่ะกระดาษหน้านี้กับหน้านี้มันก็อยู่ด้วยกันน่ะ คุณจะมีโอ้โห เอาแสงเอาอะไรผ่าวะ
เลเซอร์
ผ่ากระดาษนี้ออกเป็นสองชิ้น แล้วก็แยกหน้านี้กับหน้านี้ออกใครทำได้ก็ ก็คงสำเร็จ แต่อาตมาว่ามัน จะทำถ้ากระดาษมันหน้าหนาๆมันคงจะได้เนาะ
นี่
แต่หน้ากระดาษบางๆนี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบแกรมเอง
โอ้ย นะ
นี่แค่เจ็ดสิบแกรม
และแค่กระดาษด้วย คุณจะแยกยังไง ก็ไปเผาหน้านี้หน้านี้มันก็ หายไปด้วยที่ เพราะสุขกับทุกข์มันแยกไม่ออกอย่างนี้แหละ ถ้าก็บอกเหรียญสองหน้านะเหรียญมันหนามันผ่าได้นะ นี่อาตมาแยกมาถึงกระดาษแล้วเนี่ยโอ้เถียงอาตมายากแล้ว ใช่ไหม คุณจะแยกยังไงกระดาษ เผาหน้านี้หน้านี้มันก็หายไปด้วยหมดไปไปขี้เถ้าทั้งคู่ มันแยกไม่ออกสุขทุกข์มันแยกไม่ออกงี้เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาอทุกขมสุข ดับทุกข์ดับสุขจิตสะอาดจากกิเลสหมดดับทุกข์ดับสุขนี่เป็นซิโนนีมของอุเบกขา ดับทุกข์ดับสุขภาษาว่า ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขอทุกขมสุขเนี่ย มันยังหยาบกว่าอุเบกขานะ
ครับ
อุเบกขานี่เป็นสภาวะที่ละเอียดกว่าไม่สุขไม่ทุกข์แต่เรียกแทนกันได้สำหรับคนในระดับที่พูดกันรู้เรื่องก็ใช้บัญญัติใช้บัญญัติภาษาพวกนี้แทนกัน เพราะผู้ที่สะอาดจากกิเลสแล้วเรียกว่าอุเบกขาปริสุทธาปริโยธาตาซึ่งอาตมาก็เอาอุเบกขาห้าเนี่ย มาขยายสู่ฟังดีนะยังอยู่ในพระไตรปิฎกของฉบับสยามรัฐที่มีอยู่ใน อะไรอยู่ใน
ธาตุธาตุที่พังก็สู
ธาตุวิภังคสูตรนะ นะซึ่งท่านก็แปลเฉยเลยนะ ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสราท่านก็แปลว่า ผ่องแผ้ว ผุดพอง ปริสุทธาท่านทับศัพท์ว่าบริสุทธิ์สะอาด ปริโยธาตาก็แปลผุดพอง มุทุท่านก็แปลว่าอ่อน กัมมัญญาท่านว่าควรแก่การงานปภัสราท่านก็บอกว่าผ่องแผ้ว นะ ปริโยธาตาผุดพองปภัสราผ่องแผ้ว เอ๊ะอะไรมันเนื้อใครว่าผุดพองกับผ่องแผ้ว อาตมาก็เคยพยายามพูดอธิบายไปเพื่อที่จะขยายความ ว่าอ๋อผ่องเนี่ยมันเพิ่งผุดออกมา อ่า ผ่องแผ้วเนี่ยอ๋อแผกผ่องนี่มันผุดมาแล้วมันมันแผ้วขึ้นเรื่อยๆเลยขึ้นเออพอผ่องฟังฟังได้ ฟังได้นะผ่องผุดผ่องก็ผ่องแผ้วเนี่ยเอาผ่องเป็นตัวกลางเอาอันนึงเพิ่งผุดเอาอันนึงมันแผ้วขึ้นไปแผ้วขึ้นไปเออพอเข้าใจได้ อ่านี่ก็คือพยัญชนะนะ ซึ่งสื่อพยัญชนะนี่ก็ต้องเป็นเจ้าของภาษาอาตมาก็ว่าอาตมาเป็นเจ้าของภาษาพอได้อยู่นะ แม้จะไม่ได้รับฐานะเป็น อะไรนะในสถาบัน ราชบัณฑิตกับเขาอะนะอาตมาก็ได้แต่เป็นราษฎรบัณฑิตอยู่ที่แค่นี้แหละ ไม่ใช่ราชบัณฑิตราษฎรบัณฑิตนะ เอาจะหมดเวลายังเหลืออีกสิบเอ็ดนาทีเข้าสู่ชาติทิ้ง ต่อไปเมื่อกี้นี้ไปต่อไปหน่อยนึงแล้วว่า จบแล้วนะของพระพุทธเจ้า นิพพติอภินิพพตินะเอาไว้แค่นี้ก่อน ทีนี้